ตั้งแต่พ่อแม่ของดาวได้เสียชีวิตไปแล้วลุงก,กับป้าของดาวก็พาดาวมาอยู่ที่บ้านของเขาด้วยทีแรกพวกท่านก็ดีกับดาวทุกอย่างดูแลเอาใจใส่สารพัดเพราะรู้ว่าดาวเสียใจกับการจากไปของพ่อกับแม่ในเวลาเดียวกันพ่อกับแม่ของดาวนั้นท่านเจออุบัติเหตุค่ะก็เลยเสียชีวิตพร้อมกัน ดาวเมื่อรู้ว่าพ่อกับแม่เสียไปแล้วเธอก็พยายามทำใจเมื่อเธอมาอยู่บ้านกับลุงป้าทีแรกท่านดีกับดาวมากต่อมาลุงของดาวนั้นติดเหล้าหนักมากถ้าวันไหนแกไม่ได้กินแกก็จะอาลวาดแกไม่ค่อยได้ไปทำงานหรอกค่ะส่วนมากก็จะเป็นป้านั่นแหละ ที่ไปทำงานอยู่คนเดียวป้าทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านหลังหนึง่งส่วนดาวนั้นท่านให้ดูแลบ้านกับดูแลลุงเพราะแกไม่ค่อยสบายวันหนึง่งขณะที่ป้าออกไปทำงานแล้วดาวก็กำลังทำรับข้าวให้กับลุงน้าไม่รู้หรอกว่าลุงเดินมาอยู่ข้างหลังของดาวตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆแล้ว นาาไม่ชอบสายตาของลุงมากเวลาที่จ้องมองดาวนั้นเหมือนกับว่าชายหนุ่มจ้องหญิงสาวอย่างนั้นแหละแต่เธอก็ไม่อยากคิดมากเพราะเธอยังอาศัยเขาอยู่นาวไม่ได้บอกเรื่องนี้กับป้าเลยเพราะกลัวป้าจะคิดมากอ๋อลืมบอกไปค่ะว่าลุงนาะคือลุงเขยของดาวเองส่วนป้าเป็นพี่สาวของแม่ ป้าไม่รู้หรอกว่าเวลาที่ดาวอยู่บ้านกับลุงสองคนนั้นมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างวันนี้ก็เช่นกันลุงเดินมาหยุดอยู่ข้างหลังของดาวดาวกำลังยืนทำกับข้าวอยู่จูจ่ๆแกก็โผล่เข้ามากอดข้างหลังของดาวดาวตกใจมากเพราะบ่อยครั้งที่ลุงเดินเข้ามาหาแต่ดาวก็พยายามระวังตัวแต่วันนี้ดาว เผลอจริงๆเลยค่ะอย่าค่ะลุงลุงอย่าทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวป้ามาเห็นเข้ามันไม่ดีค่ะดาวบอกกับลุงไปทำไมล่ะป้าน่ะไม่มาลรอกตอนนี้ก็มีเราอยู่สองคนนี่แหละดาวจะกลัวอะไรยังไงมันก็ไม่ดีค่ะคุณลุงลุงอย่าทำแบบนี้กับหนูเลยนะคะทำไมล่ะ ถ้าเธอไม่อยากให้ฉันทำแบบนี้เธอก็ไปอยู่ที่อื่นสิลุงขู่ดาวเพราะรู้ว่าดาวไม่มีที่จะไปดาวกัดฟันแน่นดาวคิดในใจว่าถ้ามีที่อื่นที่ดีกว่านี้ดาวก็จะไปแล้วล่ะดาวไม่รอให้เขามาพูดจาเยียบย่ำน้ำใจของดาวแบบนี้หรอกดาวอยากจะบอกกับป้าซัจริงๆ ถ้าป้ารู้ว่าสามีของท่านมีนิสัยเจ้าชู้กับเราแบบนี้ป้าจะคิดยังไงนะลุงคะปล่อยเธอคะ่ะไม่ปล่อยแกจะทำไมนี่มันบ้านฉันนะลุงบอกกับราวใช่คะ่ะนี่มันบ้านของลุงถ้าเป็นบ้านของหนูป่านนี้หนู ก็ด่าลุงไปแล้วแกอย่าพูดมากเลยนางดาวฉันชอบอะไรแกก็ตามใจฉันสิป้าใแกดูแลฉันไม่ใช่เหรอใช่คะ่ะลุงแต่ลุงอย่าทำแบบนี้กับหนูเลยถ้าหนูทนไม่ไหวจริงๆหนูจะบอกเรื่องนี้กับป้านะดาวขู่ลุงกลับไปบ้างแกอวดดีแกจะไปบอกเรื่องนี้กับป้าเชิญ ดูสิว่าเมียของฉันน่ะจะเชื่อแกหรือว่าเชื่อฉันดาวกัดฟันนิ่งพูดไม่ออกเพราะดาวก็รู้ดีว่าป้าของดาวนารักสามีแกมากจริงๆบางครั้งดาวก็อยากจะให้ป้านั้นได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับดาวในวันนี้ดูสิป้าแกจะคิดยังไง จะไล่ดาวออกจากบ้านดาวก็จะไปดาวหมดความอดทนแล้วดาวคิดในใจพอคิดได้อยู่เช่นนั้นเสียงรถก็วิ่งเข้ามาจอดลุงพระออกจากดาวนาวนึกดีใจที่ป้ากลับมาบ้านฝากไว้ก่อนเถอะแก่ไม่รอดแน่ๆแล้วอย่าเพอเอาเรื่องนี้ไปบอกกับป้าล่ะยะหาว่าฉันไม่เตือน ลุงบอกกับดาวดาวทำหน้าเศร้าเธอก็เลยเดินไปทำกับข้าวต่อป้าเดินเข้ามาในบ้านคุณทำไมวันนี้กลับเร็วล่ะลุงถามป้าออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นดาวได้ยินเต็มสองหูลุงเป็นคนประหลาะเก่งป้าก็เชื่อเออวันนี้เจ้านายให้กลับมาไวจ้า ฉันก็เลยได้กลับมานี่แหละแล้วราวไปไหนล่ะอยู่หลังบ้านนั่นแหละทำกับข้าวมัง้งลุงบอกกับป้าไปเออนี่ลุงวันหลังนะ้าฉันจะให้ดาวออกไปกับฉันด้วยอยากให้ดาวไปเปิดหูเปิดตาลุงอยู่คนเดียวได้ใช่ไหมป้าถามลุงสามีของแกออกไป เออให้ฉันอยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอใช่จ้าแค่วันเดียวเองจริงๆแล้วฉันก็อยู่ได้นะนะป้าแต่ว่าบางทีฉันก็เหงาไม่มีเพื่อนคุยป้าหัวเราะล,ลุงทำตัวเหมือนเด็กๆเลยไม่เอาน่าลุงน่าแก่แล้วนะให้ดาวมันไปเปิดหูเปิดตาบ้าง อยู่แต่ในบ้านเดี๋ยวมันจะเบื่อซะก่อนเออก็ได้ก็ได้แต่อย่าไปบ่อยนักล่ะลุงบอกกับป้าไม่บ่อยหรอกเออดาวค่ะป้ามานี่หน่อยสิป้าเรียกดาวออกมาดาวเดินเข้ามาหาป้าใกล้ๆสายตาของดาวก็เหลือไปมองลุงลุงทำท่ามันจะบอกว่า ห้ามพูดอะไรให้ป้าฟังป้ามีอะไรเหรอคะคือว่าพรุ่งนี้เธอออกไปข้างนอกกับฉันนะไปทำอะไรเหรอคะคุณป้าก็ฉันจะพาแกนะไปเดินเที่ยวซื้อของสักหน่อยแล้วก็พาเธอไปเปิดหูเปิดตาไม่ชอบเหรอหรือว่าอยากจะอยู่แต่ในบ้านชอบกับคุณป้า บางครั้งหนูก็เบื่อเบื่อเหมือนกันแหละค่ะดาวพูดแล้วก็เปิดตาไปหาลุงส่วนลุงนั้นทำท่าไม่พอใจเมื่อดาวทำละลิกละลีจะออกนอกบ้านพาอลุงแอบหึงห่วงดาวนั่นเองงานพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวเลยนะตอนเช้าๆออกไปกับฉันเลยพรุ่งนี้ฉันทำงานแค่ครึ่งวันเธอก็ไปนั่งเล่นอยู่ในที่บริษัทฉันนั่นแหละมีที่เรือนเดี่ยวให้ดูอะไรมากมาย ค่ะคุณป้าพอดาวคุยกับป้าเสร็จก็แอบทำเลืองสายตามาหาลุงในขณะที่ป้าเผลอลุงทำหน้าไม่พอใจส่วนดาวนั้นยิ้มอย่างผู้ชนะที่จะได้หนีจากลุงไปหนึ่งวันลุงคิดในใจว่าแกก็ไปได้แค่วันเดียวแหละวันหลังแก่ไม่รอดแน่จากนั้น ดาวก็ไปยกกับข้าวแล้วก็เรียกลุงกับป้ามาทานกันพอท่านเข้ากันอิ่มแล้วดาวก็เดินเข้าห้องไปปล่อยให้ลุงกับป้านั่งคุยกันอยู่ตรงนั้นลุงถามป้าว่านี่ป้าฉันน่ะอยู่บ้านบางวันก็เบื่อนะให้ฉันออกไปด้วยไม่ได้เหรอพรุ่งนี้น่ะไม่ได้หรอกลุงลุงไม่ค่อยสบาย อยู่บ้านนี่แหละฉันจะพายดาวนะ่ะไปเปิดหูเปิดตาไม่นานหรอกเดี๋ยวก็มางั้นก็ได้จ้างั้นเราไปพักผ่อนกันเถอะจากนั้นป้ากับลุงก็พากันก็ไปพักผ่อนพอรล่งเช้าดาวแต่งตัวลุกเตดเช้าเตยมจะออกไปข้างนอกกับคุณป้าของเธอส่วนลุงนั้น นั่งหน้างำอยู่ตรงนั้นแหละดูท่านจะไม่ค่อยพอใจนักที่ดาจะออกไปข้างนอกเพราะลุงแกกลัวดาวจะไปเจอผู้ชายอื่นแล้วจะหนีไปอยู่กับเขาลุงคิดแบบนั้นเมื่อเรากับป้าออกไปแล้วลุงก็นั่งเศร้าอยู่คนเดียวดาวรู้สึกดีใจมากที่ได้ออกมาข้างนอกเปิดหูเปิดตาและที่สำคัญไม่ได้อยู่ ให้ลุงมาเกาะแกะอีกซะด้วยพอทั้งสองช้อปปิ้งกันเสร็จแล้ว<อ>ก็พากันกลับบ้านอ้าวกลับมาแล้วเหรอป้ากับหลานมาแล้วจ่ะลุงนี่ฉันซื้อของมาฝากแกด้วยนะเหรอไหนดูสิแมมขอบใจมากนะลุงพอเผอจากสายตาของป้า ก็เหลือบหันไปมองหน้าดาวดาวหลบสายตาของลุงระวังเถอป้าแกเผลอเมื่อไหร่แกเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีลุงคิดอยู่ในใจจากนั้นทั้งสามก็นั่งคุยกันสักพักก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนคนละที่เพราะถึงตอนเช้าวันใหม่ป้าก็ไปทำงานตามปกติวันหยุดของป้าไม่ค่อยมีหรอก แกทำงานบ้านก็หยุดไปในตัวอยู่แล้วถ้าวันไหนหยุดก็ไม่ได้ตังดาวนั้นจะอ,ออกไปหางานทำักจริงจะได้ไม่ต้องอยู่เฝ้าลุงแบบนี้แต่ป้าไม่อยากให้ดาวไปแต่ป้าทำงานคนเดียวแกก็ได้เงินเยอะอยู่เพราะบ้านที่แกไปทำงานนั้นเป็นบ้านของเมียฝรั่งให้ทิปเยอะป้าก็เลยมีเงินเยอะ พอที่จะดูแลลุงและราวได้หลังจากที่ป้าออกไปทำงานแล้วลุงก็กระปีก้กระเป๋าขึ้นมาทันทีดาวรู้ว่าเมื่อป้าออกไปแล้วลุงจะเป็นกิริยาย่งไงเธอพยายามทําตัวระวังตัวเป็นที่สุดแต่แล้วก็เผอจนได้ลุงเดินมาข้างหลังโอบกอดดาวอีกครั้งปล่อยนะลุงลุงปล่อยหนูเดี๋ยวนี้นะ ไม่ปล่อยแกจะทำไมร้องก็ร้องไปสิอยู่กันแค่สองคน่าทำอวดดีไปหน่อยเลยนาะถ้าแกยอมฉันแกก็จะได้มีเงินเยอะนะฉันจะมีเงินพิเศษให้เธอด้วยดาวพอดิยินแค่นั้นเธอก็หูผึ่งขึ้นมาทันทีดาวคิดขึ้นมาทันทีเลยว่าจะทำยังไงดีกับลุง อยากจะแตะอ่งเธอดีนักเที่ยวจะเอาไซคเข็ดดาวนึกในใจดาวหันมายิ้มให้กับลุงแล้วก็บอกกับลุงว่าจริงเหรอคะคุณลุงลุงเมื่อเห็นดาวพูดจะาเรียบร้อยท่านก็ยิ้มออกจริงสิสนใจไหมล่ะเงินฉันมีเยอะนะให้เธอเท่าไหร่ก็ได้ถ้าฉันพอใจลุงบอกกับดาว แล้วลุงจใจห,หนูทำอะไรเหรอคะก็แค่จับนวดของฉันเบาๆทำให้ฉันพอใจเธอก็จะได้ทิปเองแต่ลุงคะถ้าลุงให้หนูก่อนหนูก็จะทำตามที่ลุงต้องการคะ่ะจริงเหรอจริงสิคะถ้างั้นเธอต้องการเท่าไหร่ล่ะลุงถามดาวออกไป หนูต้องการหมื่นหนึ่งค่ะลุงหมื่นนึงไม่ได้เหรอคะลุงถ้าไม่ได้ลุงก็ไม่ได้สิ่งที่ลุงต้องการลุงทำท่าคุณคิดสักพักแล้วลุงก็ยิ้มได้สิจ๊ะทำไมจะไม่ได้ล่ะเดี๋ยวรอแป๊บนะพ่อลุงเผอลอดาวก็เตรียมยาดอนหลับที่เธอออกไปข้างนอกวันนั้นเพราะเธอรู้ดีว่า สักวันหนึ่งเธอต้องได้ใช้ดาวผสมยาดอนหลับใส่ลงไปในน้ำเยี่ยมไว้ให้ลุงเสร็จจับหลังจากที่ลงุงเดินมาหาดาวลุงบอกกับดาวว่านี่เงินหนึ่งหมืนบาทเธอต้องสัญญานะว่าจะทำให้ลุงพอใจค่ะคุณลงุงลุงต้องการแบบไหนหนูทำให้ได้หมดค่ะ ถ้างั้นนี่รับตังไปเลยอย่าเบี้ยวลุงลาไม่หรอกค่ะลุงถ้างั้นหนูจะนวดให้ลุงก่อนนะคะแต่ก่อนที่หนูจะนวดนาะลุงดื่มน้ำเย็นเก่อนนะคะน้ำเย็นเจี๊ยบจะได้ชื่นใจลุงรับแก้วน้ำจากดาวไปแล้วแกก็ดื่มจนหมดแก้วแกเป็นคนบ้าหยอ แล้วดาวก็นวดให้ลุงเบาๆอย่างผ่อนคลายเมื่อลุงดื่มน้ำ้าไปแล้วฤทธิ์ยาก,ก็เริ่มออกลุงเคลิ้มๆเหมือนจะหลับหน้ามองเห็นอาการแล้วเธอก็ยิ้มออกมาทันทีทีนี้แหละแต่แก่เอ้ยฉันน่ะจะเอาแก่ใส่เขตยากยุ่งกับฉันดีนักแกไม่อยู่ส่วนแกดาวนึกในใจ ลุงเป็นยังไงบ้างคะเออสบายดีเหมือนกันแต่ว่าทําไมลุงเหมือนกำเมจะหลับล่ะก็หนูนวดดีนี่คะลุงใช่เหรองานก็นวดไปเรื่อยๆก่อนนะจ้าลุงดาวลวดไปเรื่อยๆในที่สุดลุงก็เผลอหลับดาวยิ้มแล้วก็ค่อยๆวางลุง ลงบนโซฟาตรงนั้นเธอจับเงินปึกนั้นขึ้นมาดูเธอจูบไปที่เงินปึกนั้นแล้วก็ยิ้มอย่างพอใจนี่จะป้ากลับมาลุงก็คงไม่กล้าบอกหรอกว่าให้เงินเธอมาพ่อลุงก็กลัวป้าเหมือนกันเราเมื่อคิดได้เช่นนั้นเธอก็เอาเงินไปเก็บแล้วก็ไปทำหน้าที่เหมือนตามปกติ ดูสิว่าวันหลังลุงจะกล้ามากาะแกกับเธอหรือเปล่าเธอทำงานไปก็ยิ้มไปจนป้าเลิกงานกลับมาลุงก็ยังไม่ตื่นอ้าวลุงหลับเหรอลุงก็ยังหลับเฉยเพราะฤทธิ์ยายังไม่หมดดาวเดิอนออกมาหาป้าลุงคงจะเคิ้มหลับนะครับป้าช่างแก่เถอะให้แกหลับไปเถอะ เธอทำกับข้าวใช่ไหมใช่ค่ะป้าเดี๋ยวนุทำกับข้าวเสร็จก่อนค่อยปลุกลุงนะคะจ้ะงั้นฉันไปอาบน้ำก่อนนะป้าบอกกับดาวหลังจากที่ทำกับข้าวเสร็จแล้วดาวก็ตั้งโต๊ะแล้วก็ไปเรียกป้าป้าก็เลยเดินมาเรียกลุงให้ไปทานข้าวลุงสะดุ้งตกใจตื่นเอ๊ะนี่ฉันหลับอยู่ตรงนี้เหรอป้าใช่น่ะสิคะ แหม่คนป่วยนี่หลับสบายดีจริงๆเลยนะคะคุณลุงพยายามคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อเก็บทบทวนดูแล้วแกก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแกแล้วเงินหมื่นหนึ่งแกลาแม่ไม่ราวตัวแสบเจ็บใจซะจริงๆเลยที่หลุงโกนมันลุงนึกในใจท่านข้าวไปลุงก็งเงียบ คิดแผนการเอาไว้ว่าจะแก้แค้นนางดาวยังไงส่วนดาวนั้นนั่งทานข้าวอย่างอรนอร่อยมีความสุขสักกิงหลังจากที่อิ่มแล้วแล้วก็ขอตัวเข้าไปพักผ่อนบ้างเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนับตั้งแต่วันนั้นมาลุงก็ไม่กล้ามาเกาะแกะดาวอีกเพราะลุงคิดว่าดาวฉลาดกว่าแก่ลุงก็เลยเลิกทำตัวหัวงูเจ้าชู้ จากนั้นมาดาวก็ปฏิบัติรับใช้ลุงก,กับป้าอย่างดีตลอดมา